มาครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้รถปี 2020 นะ เผื่อว่าอยากได้อินเตอร์หน้าไปใส่ต่อชุดแทนท่อยางเดิมนะครับ ผมจะมีเป็นชุดแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเท่หน่อยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ใส่ท่ออินเตอร์มาแล้วนะครับ แค่จะใส่ต่อไม่ได้ต้องตัดรถไม่ต้องเปลี่ยนทรงนะครับจะมีเป็นชุดแบบนี้
ไม่กิน
นี่ นะครับ 1.9 นะครับกับ 2020 เครื่อง 3,000 นะครับ CJJ3 นะครับ 3,000 กับ 1.9 ปี 2020 อินเตอร์หน้าเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็ถอดของเดิมออกนะครับแต่จริงๆไม่ต้องถอดเยอะขนาดนี้นะนี่ผมลงให้ดู อันนี้ตำแหน่งเดิมๆนะครับคานกลางใส่ของเดิมนะ ตัดน็อต ตรงนี้ออกหน่อยนะครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆเดี๋ยวเสียงไม่ชัด
เม็ดอร่อยลูก
นะครับ ก็ใส่นะตรงนี้ผมออกแบบมาให้เล็กนะครับ ตัวนี้เป็นท่อดัดทรายนะ ตัดปีกข้างนะครับ เป็นท่อดัดทรายตรงนี้ออกแบบให้เล็กเพื่อว่าเข้าตำแหน่งเดิมไม่ติดรถนะนี่เสียบเข้าไปที่เดิมเลย
มันเผ็ด มา
จ่อยึดนะครับตำแหน่งเดิมเลย ประมาณนี้ดูข้างๆเพื่อนๆดู ประมาณนี้ เห็นไหมแล้วก็รัดต่อพวก ท่อยางเข็มขัดเดิมที่มีนะใช้เป็น2นิ้วเหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับทำจุดยึดแบบนี้ให้แน่นหนาก็พอแล้วก็รูปทรงนี้ดูข้างหน้า นี่ จะสวยเฟี้ยวประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขาหน้า เลาะแค่ตรงนี้ออกนะครับ ใส่ได้เหมือนเดิมเลย นะครับความแข็งแรงข้างหน้าเหมือนเดิมไม่ต้องแปลงเยอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ไปต่อชุดเดิมนะครับสวยด้วยโอเค